ฉันจะคอยดูแล้วกันทำเป็นใจดีระวังเธอสักวันหนึ่งนะจะไม่มีกินซะเอง ผลไม้ไหมจ้าสดๆหวานๆเลยจ้าผลไม้จ้า คุณพี่ผลไม้ไหมคะเราชิมกันได้นะคะ
ผลไม้จ้า ราคาถูกๆจ้า เลือกก่อนได้นะคะ
คุณพี่ ผลไม้ไหมจ้า มาดูก่อนจ้ามาดูก่อนนี่มีแตงโม มีมะม่วงมีสับปะรดรับอะไรดีจ้า สดๆหวานๆเลยจ้าคุณพี่จ๋า
หนูจ๊ะคือฉันน่ะไม่ได้มาซื้อผลไม้หรอกนะจ๊ะ ฉันน่ะอยากกินผลไม้อะไรก็ได้ขอฉันกินหน่อยได้ไหม ตอนนี้ฉันหิวมากๆเลยนะจ๊ะ
จะมาขอ
นะ จ้ะ
นี่ถ้าไม่ซื้อก็ออกมาเลยป่ะ จะมาขอกินฟรีบ้าหรือเปล่าฮะ
ขอได้ไหม
นี่ไม่ได้ไปไปไปเกะกะร้านฉัน ไป
จ้ะ
เดี๋ยวตีเลย ขอกินฟรีกำไรยิ่งไม่มีอยู่ไปเลยไปเลย
ป้าจ๊ะ มาทางนี้เลยจ้ะ รับอะไรดีจ๊ะ
จ๊ะคือว่าป้าอยากจะขอ
งั้น ป้าเลือกได้เลยจ้ะ ฉันให้ฟรี
งั้นให้หนูเลือกให้ป้าก็ได้นะเพราะว่าตั้งแต่เช้ามาเนี่ยป้ายังไม่ได้กินอะไรรองท้องเลย
งั้นเอาแตงโมไปกินรองท้องนะจ๊ะป้า จะได้ประทังความหิวได้
จ้ะ ป้าขอบใจหนูมากเลยนะ ไว้ป้ามีเงินอ่ะเดี๋ยวป้าจะมาคืนให้นะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันเต็มใจให้
หนูเนี่ยใจดีกับป้ามากๆเลยนะ งั้นป้าไปก่อนนะ
แหม ทำเป็นใจดีระวังเธอสักวันหนึ่งนะจะไม่มีกินซะเอง
ฉันว่าการให้อะมันไม่มีอะไรเทียบได้หรอกนะ ช่วยอะไรกันได้ก็ช่วยกันไป
ฉันจะคอยดูแล้วกันจ้ะ
ผลไม้จ้า ผลไม้หวานๆเลยจ้า สดๆเลยนะจ๊ะ มาชิมก่อนได้นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นี่คุณชื่อลินลดาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อคือพอดีคุณติดหนี้เจ้านายผมอยู่20,000 บาทครับ แล้วคุณต้องใช้วันนี้ด้วยนะครับ
เออ ฉันยังมีไม่พอเลยอะจ้ะ เดี๋ยวฉันขายผลไม้แล้วฉันจะรีบไปใช้หนี้นะจ๊ะ
ไม่ได้หรอกครับ คุณต้องใช้วันนี้ครับ ถ้าคุณไม่ใช้วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปยึดของที่บ้านคุณทั้งหมดเลย
เออเออฉันยังหาไม่พอเลยจ้ะ ต้องเอาไปจ่ายค่าเทอมลูกด้วยอะ เฮ้ยคุณ
แค่นี้ก็พอแล้วครับ
คุณ นั่นมันค่าเทอมลูกฉันนะ คุณ
นี่ลินแกไปติดหนี้เขาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็ ฉันต้องหาเงินจ่ายค่าเทอมลูก ก็เลยไปกู้นอกระบบอ่ะ
นี่เห็นไหมคนใจดีใจบุญแบบแกเนี่ย สักวันหนึ่งอะจะไม่มีกินซะเอง
ต้องจ่ายค่าเทอมลูกอ่ะแกฉันคงต้องขายผลไม้ให้หมด จะได้ย้ายออกไปจากที่นี่อ่ะ
แกจะย้ายอีกแล้วเหรอ
ต้องย้ายอีกแล้วเหรอเนี่ย
ฉันจะสงสารแกดีไหมเนี่ย
ผลไม้จ้าถุงละ10 บาทเลยจ้า ถูกๆเลยนะสดๆด้วยจ้า
อ้าวถุงละ10 บาทเหรอครับ
ใช่จ้า
งั้นเอา5 ถุงครับ
5 ถุงนะจ๊ะ
ครับผม
อะไรก็ได้เนาะ
อะไรก็ได้ครับ ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ
ไม่ต้องทอนครับให้ทิปครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ลิน แกขายแค่10 บาทเนี่ยแกจะเอากำไรจากไหน
แกฉันก็ต้องรีบขายให้หมดสิถ้าขายไม่หมดฉันก็ไม่มีเงินกินข้าวพอดีอ่ะ
แม่ค้ามาเก็บค่าเช่า
นี่จ้ะ
ดีมาก
10 บาทจ้า
แม่ค้า ค่าเช่าแผง
เฮียฉันขอเวลาหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอฉันขายผลไม้ก่อน ฉันไม่มีเงินเลยอะจ้ะ
ไม่ได้ไม่ได้ ต้องจ่ายวันนี้
เฮีย ฉันไม่มีเงินกินข้าวเลยอะจ้ะ ขอเวลาหน่อยนะ
ถ้าไม่จ่ายวันนี้ เก็บของออกไปเลย เดี๋ยวนี้
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวก่อนครับ แม่ค้าคนนี้ใช่ไหมที่ให้แม่กินผลไม้วันนั้นนะ
ใช่จ้ะลูกคนนี้จ้ะ
คือผมเป็นลูกชายป้าไงครับ เฮียจะเก็บค่าเช่าเหรอครับ
ใช่
เท่าไหร่ครับ
2,000
2,000สักครู่นะครับ 2,000ครับ
ขอบคุณครับ ต้องอย่างนี้สิ
คุณจ่ายค่าเช่าแผงให้ฉันทำไมคะ
ก็วันนั้นที่คุณช่วยแม่ผมไว้ไงครับ
ทำไมวันนี้ร้อนจังเลยเนี่ยโอ้โห ร้อนสุดๆเลย โอ้ย ไอ้โจรไอ้บ้าเอ้ยเอาเงินกูไปได้ไงวะเนี่ยช่วยด้วยคนขโมยกระเป๋า โอ้ย ทำไงดีวะเนี่ยขนาดแต่งตัวอย่างเงี้ยยังรู้ว่ากูมีตังค์อีกเหรอวะ โทรศัพท์ก็ไม่มีแล้วเราจะให้ใครช่วยวะเนี่ย สงสัยจะหาคนแถวนี้ช่วยก่อน โอ้ยทำไมมันซวยแบบนี้วะ โอ้ยเสียดายจังเลย
ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่คุณช่วยแม่ผมในวันนั้น ไม่งั้นแม่ผมคงหิวจนเป็นลมแย่เลยครับ
แล้วทำไมคุณไม่บอกฉันนะคะว่าคุณโดนปล้นมา
นี่คุณฉันจำเป็นต้องบอกคุณด้วยเหรอ น้ำใจน่ะแค่ขอกันเล็กๆน้อยๆอ่ะเขาก็ควรจะให้
พวกคุณจ่ายค่าแผงให้ฉันแค่นี้ก็มากพอแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าถ้าฉันมีเงินน่ะฉันจะมาคืนให้
แล้วนี่พี่ขายถุงละเท่าไหร่ครับ
ถุงละ10 บาทค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ผมขอเหมาหมดนี่เลยครับ
มาหมดนี้เลยเหรอจ๊ะงั้น ทั้งหมดนี้ฉันคิดพวกคุณ100 เดียวพอค่ะ
ร้อยเดียว
นี่ครับค่าผลไม้ทั้งหมด100,000 บาท
คุณ100,000เลยเหรอคะ มันเยอะไปค่ะ
มันไม่เยอะหรอกครับ น้ำใจที่คุณมีมันยังมากกว่าเลยครับ มันจะมีสักกี่คนที่มีน้ำใจที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ
ใช่จ้ะหนูรับไว้เถอะนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ ฉันจะเอาเงินนี้ส่งเสียให้ลูกเรียนนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
จ้ะ
แม่เราไปกันดีกว่า
ไปลูก
ฉันดีใจด้วยนะลิน